เขาพูดเรื่องศีลข้อสองไม่รู้ใครพูดเรื่องศีลข้อสองลักขโมยอะไร นะ อาจารย์ก็เลยเล่าเรื่องศีลข้อสอง ไม่รู้ใครพูดก็ไม่รู้ว่าผมอาจารย์ก็ยังไม่ใช่ของอาจารย์นะรู้สึกของพี่จุกมั้งพูดเรื่องไอ้ของที่จะทำกับข้าวให้อาจารย์แล้วมันหายยังไงไม่รู้ มันไม่ใช่ตัวเราของเรา มันก็ไม่ใช่ของพี่จุกไม่ใช่ของอาจารย์เป็นของคนอื่นมันก็เป็นของคนอื่นไป ถ้าเป็นของเราเราก็ต้องกำหนดได้สิมันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ ก็ผมของอาจารย์ยังไม่ใช่ของอาจารย์เลยอยากตัดทรงไหนก็ไม่ได้ดังใจนะ บางทีเราตัดไม่ทันก็มีคนมาบังคับอยู่งั้นนะตัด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  มันก็ยังไม่ใช่เวลามันยังไม่ได้เวลาก็จะตัดอยู่งั้นนะ บางทีก็เลี่ยงไม่ได้ก็ต้องตัดตามเขานะผมเราก็ไม่ใช่ของเรานะ ตัดทรงที่ไม่ถูกใจเขาก็ไม่ได้นะทรงถูกใจเขาด้วยนะ ผมเราแท้ๆก็ไม่ใช่ของเรา อย่าคิดเป็นของเรานะ มันไม่มีอะไรเป็นของเราหรอก ถ้าเป็นของเราเราต้องควบคุมได้ ทุกอย่างมันเป็นของ วิบากดีร้าย ทุกอย่างเป็นของวิบากดีร้าย ไม่ใช่ของใครนะวิบากดีร้ายก็ไม่ใช่ตัวเราของเรานะแต่เขาอาศัยชีวิตเราอยู่เพราะเราชีวิตเราทำใช่ไหมสั่งสมวิบากดีร้ายก็สร้างผลให้เรา สร้างแล้วก็หมดไปสร้างแล้วก็หมดไป มันไม่ใช่ตัวใครของใครนะ เป็นวิบากดีร้ายที่อยู่ในชีวิตใครก็แล้วแต่สร้างผลก็หมดไปสร้างผลก็หมดไป เพราะอย่าไปคิดว่าจะควบคุมได้นะถ้าเป็นตัวเราของเรามันต้องควบคุมได้ นะ อาจารย์ยังเล่าให้ฟังว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยถ้ามันตัวเราของเรานะโอ้โหเราใช้ได้อย่างสบายนะ นั่นแหละเป็นของเรานะตอนนั้นนะ แต่พอมันหมดเวลาที่จะเป็นของเราเป็นไงใช้ไม่ได้ มีกฎเกณฑ์ห้ามไม่ให้ใช้อะไรเงี้ยใช้ไม่ได้มันไม่ใช่ของเราแล้ว แล้วเรายังไปอยากได้สิ่งที่ไม่ใช่ของเราอยู่คุณก็ทุกข์ตายเท่านั้นแหละ บ้าเท่านั้นแหละ ไปลองไปใช้ดูสิเดี๋ยวก็ทุกข์ เนี่ยเป็นสัจจะอย่างนี้นะรถเราแท้ๆเรายังใช้ไม่ได้ บางคนก็จะกระอักเลือดตายมันของเราแท้ๆก็ใช้ไม่ได้ มันไม่ใช่ของเราแต่เป็นของเรามันต้องใช้ได้สิ มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันก็ใช้ไม่ได้ถ้าเป็นตัวเราของเรามันใช้ได้ เราอย่าไปอยากได้ไอ้ที่มันใช้ไม่ได้ นั่นแหละมันไม่ใช่ของเรา อย่าไปอยากได้ที่มันใช้ไม่ได้ อย่าไปอยากได้ที่เป็นไปไม่ได้ไอ้ที่เป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่ของเราจำไว้นะ ไอ้ที่เป็นไปได้เท่านั้นจึงเป็นของเรา สิ่งดีๆไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นไปได้นะแปลว่าเป็นของเราณเวลานั้นนะ คุณกำหนดได้หมดถ้าอะไรเป็นของเราเรากำหนดได้หมด แต่ถ้าอะไรไม่ใช่ของเราเราจะกำหนดไม่ได้ให้คุณรู้อันนี้ให้ชัดนะ รู้นี่ให้ชัดแล้วคุณจะไม่ทุกข์อะไรเลยคุณจะไม่เป็นขี้ขโมย นี่สิ่งข้อสองลึกซึ้งนะ ไปถึงอรหันต์เลยนะพ้นทุกข์เลยนะใครเข้าใจอ่ะไม่มีทุกข์อะไรเลยนะ ใครเข้าใจศีลข้อสองเนี่ยไม่มีทุกข์อะไรเลยนะ ศีลข้อสองนี่ต้องไม่ลักขโมยฉ้อโกง นะรับแต่ของที่เขาให้ ต้องการแต่ของที่เขาให้ ไม่ประพฤติตนเป็นขโมยอย่าไปขโมยของที่เขาไม่ได้ให้ เป็นผู้สะอาดอยู่แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง นี่คือสัจจะอย่างนี้ ตอนนี้เขาให้ความแข็งแรงเราเท่าไหร่นั่นแหละของเรา คุณไปอยากได้มากกว่านั้นนะทุกข์นั่นนะ พระพุทธเจ้าบอกผิดศีลนี่ทุกข์ท่านว่างั้นนรกท่านว่างั้น ผิดศีลเป็นนรกทันทีเลยทุกข์ทันทีเลย ไม่เชื่อเหรอ ไม่เชื่อลองไปอยากได้สิ่งที่มันไม่ได้ดูสิ สิ่งที่มันควบคุมไม่ได้เราไปอยากได้สิเอา ไปอยากได้สิ่งดีที่มันควบคุมไม่ได้เอาที่มันทำไม่ได้อยากสิอยากเข้าไปสิ <laughs> ทุกข์จะมาทันทีเลย นี่เพราะขี้ขโมยทั้งนั้นแหละเพราะว่าอยากได้ที่มันเป็นไปไม่ได้ ร่างกายมันแข็งแรงแค่นี้ดูแลเต็มที่แล้วอยากได้มากกว่านี้ คุณบ้าแล้ว มันก็ได้แต่ที่มันได้นั่นแหละ นั่นแหละสมบัติเรามีแค่นั้นน่ะ นะ เขายิ้มให้เราแค่นี้มันก็ได้เท่านี้แหละนะ วันหน้าเขาไม่ยิ้มมันก็หมดแล้วสมบัติเรา <laughs> วันที่เขายิ้มให้เรามันก็เป็นสมบัติของเรา วันที่เขาไม่ยิ้มให้มันก็ไม่ได้แล้วสมบัตินั้นคุณจะไปอยากได้อะไรอีกเล่า ขี้ขโมย อย่าไปขี้ขโมยขี้ขโมยมันทุกข์ คนเรามันขี้ขโมยจริงๆนะ ตั้งแต่เริ่มต้นหยาบๆลักขโมยฉ้อโกงหยาบๆนี่ก็มันก็บาปอยู่แล้วล่ะอันนั้นไม่ดีอยู่แล้ว นะ ไม่ดีอยู่แล้ว คนในโลกเขาก็ลดละเลิกยากนะอันนั้นนะเราก็ลดละเลิกตอนนั้นมาแล้ว แต่มันยังมาขโมยไอ้สิ่งที่ไม่ใช่ของเราอยู่นี่แหละนะ ที่มันละเอียดขึ้นไปนี่นะ มาขโมยไอ้ที่เราไม่สามารถที่จะ ทำได้ดั่งใจเราอะ อะไรที่เราเห็นว่ามันดีแล้วก็อยากให้มัน เป็นอย่างที่เราเห็นว่ามันดีแต่มันไม่เป็นอย่างที่เราเห็นว่ามันดีแล้วเราก็ยังอยากให้มันดี ตามที่เราเห็นว่ามันดี นั่นแหละขี้ขโมย เนี่ยวันวันหนึ่งขโมยหลายครั้งไหม หลายครั้งเนาะ แล้วเป็นไงสุขหรือทุกข์ ทุกข์ ทุกข์เราตกลงเลิกทำหรือทำ ทำอีกโอ้ เป็นยังไงอ่ะ โง่ นั่นเมื่อไหร่จะเลิกโง่ที ทำทุกข์นี่เขาเรียกว่าทำโง่นะ คนโง่จึงทำทุกข์ คนมีปัญญาก็ไม่ทำทุกข์หรอก อย่าไปอยากได้ที่มันเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่ของเรา อย่าไปอยากได้ที่มันเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ของเราอย่าไปอยากได้ถ้าเราไม่อยากได้เราก็ไม่ทุกข์แล้วนะมันได้เท่านี้พอใจเท่านี้นี่ของเราณเวลานี้เท่านั้นนะ อีกวินาทีหนึ่งไม่รู้ ว่ามันจะเป็นของเราหรือจะเป็นของใคร อีกวินาทีหนึ่ง วินาทีนี้เป็นของเราดีๆอีกวินาทีหนึ่งไม่ใช่นะ เป็นของใครก็ไม่รู้ทีนี้ นะ มันเปลี่ยนทุกวินาทีเนี่ยไอ้ตัวเราของเรามันลึกซึ้งจริงๆเลย ทุกเสี้ยววินาทีแล้วมันเปลี่ยนแปลงตลอดเลย เปลี่ยนแปลงตลอดเลย บางทีเป็นของเราดีๆเอ้าไม่เป็นซะแล้ว เราก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ว่าเป็นของเรา เพราะวินาทีที่แล้วมันเป็นของเรา มันไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้นะมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะ พูดกันวินาทีนี้รู้เรื่องอย่าคิดว่าอีกวินาทีต่อไปจะรู้เรื่องนะ มันอาจจะหมดสมบัติของเราแล้วก็ได้นะ วินาทีต่อไป หรือวินาทีต่อไปอีกนึกว่ามันจะไม่รู้เรื่องเอารู้เรื่องก็ได้นะไม่พูดก็รู้เรื่องโอ้ นี่มันสมบัติของเรานะเนี่ย ไม่อยากได้ก็ได้นะ นี่มันเอาแน่ไม่ได้นะสมบัติเราเนี่ย แต่พระเจ้าก็ตรัสนะความเสื่อมโภคะนะมันเป็นความเสื่อมที่น้อย ความเสื่อมอริยปัญญาเนี่ยเสื่อม สุดๆท่านว่าเป็นเสื่อมสุด เป็นชั่วช้าที่สุด เสื่อมอริยปัญญาเสื่อมสุดชั่วช้าที่สุด เพราะอะไร พอโภคะเสื่อมแล้วมันก็ทุกข์หนักเลย ปะเถย เล็กน้อยพระเจ้า มันเล็กน้อย เมื่อความเสื่อมเล็กน้อยเราก็ไปหลงว่ามันเสื่อมหนักทุกข์อย่างหนักเลย คนเราเป็นยังไงนะ ถ้าที่จริงมันก็ไม่ได้เล็กน้อยในพระเจ้าบอกว่าน้อยจนมันจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก เสื่อมโภคะนี่มันคืออะไร มันก็แค่วิบากหมดไป มันก็แค่ดีมากขึ้น แต่เราก็ทุกข์แทบตายนะ ใช่ไหม มันเป็นยังไงคนเรา วันนี้อาจารย์ก็ฟังอริยสัจสี่เขาก็โอ้ร้านเฟอร์นิเจอร์รู้สึกอะไรจะถึงยึดสักอย่างนี่นะ โอ้โหมันสั่นไหว สั่นไหวสั่นไหวไม่อยากได้ยินข่าวขอตั้งหลักก่อน เห็นไหมมีผัสสะมามันถึงได้รู้ว่ามันสั่นไหวหรือเปล่า นิ่งไม่นิ่งนะ มีกิเลสหรือไม่อยากได้ดังใจหมายหรือไม่ใช่ไหม นี่ถ้า เรารู้ว่าการเสื่อมโภคะเป็นความเสื่อมเป็นความเสื่อมน้อย ท่านว่ามันเล็กน้อยเสื่อมโภคะนั้นจริงๆมีปัญญาดีๆเนี่ยมัน ร้ายมันหมด ดีมันออกฤทธิ์มากขึ้นร้ายมันหมดเท่านั้นเอง ดีมันออกฤทธิ์มากขึ้นมันจะไปน่ากังวลอะไร นะเป็นความเสื่อมเล็กน้อย เอาจะว่าเสื่อมก็เอาเสื่อมก็ได้เดี๋ยวกิเลสมันจะเถียง จริงๆนะพระพุทธเจ้ารู้อยู่ว่าดีมันไม่ได้เสื่อมหรอกก็สิ่งร้ายหมดมันมีแต่สิ่งดีเพิ่มหมดแหละก็เราไม่ได้ทำชั่วเพิ่ม มันก็ไม่ได้ดีเพิ่มเท่านั้นแหละ นะ อย่างนี้เป็นต้นมันจะร้ายหมดดีเพิ่ม แต่เอาเถอะจะเสื่อมก็ได้เอาถือว่าสูญหายก็ได้เอาสูญเสีย แต่พระพุทธเจ้าก็บอกเสื่อมเล็กน้อย เสื่อมญาติ เสื่อมโภคะ เสื่อมยศ มันเสื่อมเล็กน้อยพระเจ้าว่างั้นเล็กน้อย แต่เสื่อมอริยปัญญานี่เสื่อมสุด ชั่วช้าสุดท่านว่างั้นเพราะอะไรเพราะมันทุกข์สุด เพราะมันทุกข์ที่สุด เสื่อมเล็กน้อยไม่น่าจะเป็นทุกข์อะไรมันโชคดีได้ซ้ำกันไปทุกข์เป็นตุเป็นตะ นะ ถ้าเรามีปัญญาเราก็จะไปทุกข์อะไรล่ะนะแต่ไม่มีปัญญามันก็ทุกข์แรงทุกข์มาก แล้วมันก็ยิ่งจะพบกับทางตันไปเรื่อยๆนะใครที่มีความหวั่นไหวมีความทุกข์ความทรมานในจิตใจนี่ โอ้มีความกลัวกังวลหวั่นไหวทุกข์ทรมานในจิตใจนี่มันจะ พบกับทางตันไปเรื่อยๆเพราะมันมีวิบากร้ายเล่นงานมันเป็นวิบากร้ายนะ ความกลัวกังวลหวั่นไหวนี่เป็นวิบากร้ายที่ทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลสืบเนื่องมันยิ่งตันไปเรื่อยตันตีบตันไปเรื่อยเลยนะ ยิ่งกลัวยิ่งตีบตัน ยิ่งทุกข์ยิ่งเศร้ายิ่งกีดกันตีบตันไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยมันตีบตันไปเรื่อย นี่คือสัจจะมันจะตีบจะตันไปเรื่อย นะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ คนในโลกเนี่ยดูท่าแล้วก็ตีบตันไปเรื่อย นะวันก่อนเราก็บอกว่าทุกข์เกิดจากความกลัวเขาบอกไม่ได้กลัวแค่กังวลเท่านั้น เอาไม่เป็นไรกังวลก็เอา กังวลที่มันไม่เป็นดั่งใจหมาย นะ บางคนเขาก็บอกว่าอ้าวมันนี่มันกลัวกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากไม่ได้กลัวเศร้าเฉย เศร้าเท่านั้นแหละไม่ได้กลัวอะไรเศร้า มันไม่เป็นดั่งใจหมายสิ่งที่เป็นดั่งใจหมายหมดไปมันเศร้าเท่านั้นเอง นะแล้วก็บอกโอ้เนี่ยมันกลัวเนี่ยมันกลัวเนี่ย ไม่ได้กลัวแค่ไม่ชอบใจเท่านั้น แค่มันอึดอัดเท่านั้นเองไม่ได้กลัวอะไร บางทีจะสื่อภาษาอะไรให้คนเข้าใจก็ต้อง ก็ตามจริตเขา ไม่ได้ทุกข์หรอกแค่เศร้าเท่านั้น ไม่ได้โกรธหรอกแค่ไม่พอใจเฉยๆ ไม่ได้ทุกข์อะไรแค่ไม่เบิกบาน เท่านั้นแหละ โอ้ปัญญาเนี่ยมันช่างยากเหลือเกิน จะให้คนเข้าใจ อริยปัญญาเนี่ยมันยากจริงๆนะในโลกจะให้คนเข้าใจทุกข์ จะให้คนเข้าใจ วิธีพ้นทุกข์นี่ก็ไม่ได้ง่ายเนาะ เอ้าก็ว่าไปเนาะนี่ก็เล่าเรื่องศีลข้อ2ให้ฟังเนาะศีลข้อ2นี่ก็ละเอียดนะไปทำศีลข้อ2ให้ดีๆให้ถูกตรงไม่มีทุกข์หรอก ดีไหนที่เราอาศัยได้นั่นแหละสมบัติของเรา นะดีไหนที่เราอาศัยไม่ได้นะมันไม่ใช่ของเราอย่าไปอยากได้ แม้แต่ในตัวเรานี่มันอะไรก็ช่างแต่นะอย่าไปคิดว่าเป็นตัวเราของเรานะ เข้าใจในตัวเราเส้นผมเราก็จะนะถ้าเข้าใจเส้นผมเรา บางทีเสื้อเนี่ยก็ไม่ใช่ของอาจารย์นะไปใส่อีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะ บางทีใส่ผิดอันผิดวันนี่ก็ไม่ได้นะไม่ได้เขาบอกชุดนี้ห้ามใส่ เสื้อเราแท้ๆเลยนะ ไม่ได้ไปเปลี่ยนใหม่ กางเกงเราก็ไปเปลี่ยนใหม่ มันไม่รองเท้าจะพยายามจะเปลี่ยนของอาจารย์อย่างนี้อาจารย์บอกไม่ได้ไม่ได้ขอก่อน อาจารย์ยังมีสิทธิ์อยู่ในรองเท้า ยังเป็นของอาจารย์อยู่ ยังไงฮะ มี คนสาธารณะ อย่าไปคิดว่าอะไรเป็นตัวเราของเรานะ ไอ้ข้างนอกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยมันนี่ในตัวเราแท้ๆเป็นสมบัติเราแท้ๆเลยมันยังไม่ใช่ตัวเราของเราเลยไม่ต้องไปพูดถึงเลยอื่นๆนะโอ้โห คุณระวังเถอะไปหยิบผิดอันเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่อง ไปหยิบผิดอันเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่อง ขณะเข้าว่าเป็นกองกลางนั่นเนี่ยสาธารณโภคีนั่นเนี่ยลองดูสิ สาธารณโภคีนี่แหละลองไปหยิบผิดอันดูสิ แล้วคุณจะรู้ ไปหยิบผิดอันดูแล้วจะรู้ นรกมีจริง ไม่สงบนะนะ ไปหยิบผิดอันนะไม่สงบนะ ออกปากสายตาลีลามาเลย แม้เป็นสาธารณโภคีก็อย่าคิดว่าเป็นของเราทั้งหมดนั่นนะ เป็นของเราเฉพาะไอ้ที่เราหยิบแล้วมันสงบนั่นแหละ ถ้าอะไรที่เราหยิบแล้วมันไม่สงบมันไม่ใช่ของเรานั่นนะ อย่าไปหยิบใช่อย่าไปแตะใช่นะไอ้ที่มันไม่สงบอะ มันไม่ใช่ตัวเราของเรานั่นนะ นั่นแหละอย่าไปขโมย ถ้าอะไรที่มันไม่สงบมันทุกข์เนี่ยแปลว่ามันไม่ใช่ของเราขโมยทั้งนั้นแหละนะ ทั้งที่เขาบอกเอาเลยนะส่วนกลาง ขนาดเขาวางไว้ในตู้ปันสุขเลยนะเอาเลยส่วนกลางคุณไปหยิบไม่ถูกจังหวะเธอเดี๋ยวนะ หยิบไม่ถูกจังหวะ เป็นเรื่องนั้นนะ หยิบเยอะจัง หยิบบ่อยหยิบทีอีกนะ พอเขาบอกว่าหยิบเยอะแล้วก็หยิบน้อยนึง นี่อีกสักพักไปหยิบอีก เป็นไงโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เอาไปเสร็จเอาไปวางไว้ตรงนั้นตรงนี้ลืมบอกไม่รู้จักรักษาของอีก มันจะมีหลายเหลี่ยมหลายมุม บางทีกำลังไปหยิบเนี่ย มันขาดจริงเปล่า ไปตรวจสอบดูสิมันขาดแคลนจริงหรือเปล่านะ บางทีกำลังไปหยิบนะจำเป็นต้องใช้เปล่านะ มันรู้ไปมันของใคร กำลังซ้อมนะ ให้มันรู้ไปของใคร ให้มันรู้ไว้นะ อะไรที่มันสงบสงบอะไรของเรา อะไรที่ไม่สงบไม่ใช่ของเราหรอกต่อให้เขาบอกนะส่วนกลางส่วนกลาง นะ ส่วนกลางส่วนกลางนี่แหละนะ เดี๋ยวก็รู้นะ มันเป็นส่วนกลางก็จริงนะแต่ว่า มัน มีอะไรที่มันซ้อนอยู่เนี่ยอยู่ นะมันก็มีนี่แหละ อะไรซ้อนอยู่อะไร อกุศลอกุศล ของใครก็ของใคร นะ พอโดนอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเป็นไง ตกลงมันโทษใคร ฮะ โทษใครอ่ะ มันจริงหรือเปล่าโทษเรา ใครโทษเรา ใครล่ะโทษเราอ่ะ มันก็มองว่าเขาโทษเราเนาะ แต่ไอเราเนี่ยมันไม่โทษเราเนาะ มันก็มองว่าเขาโทษเรา อ้าวชีวิตจริงเนาะมาเล่าสู่กันฟัง เอออาจารย์ไม่เห็นจะต้องไปเป็นตลกเหมือนนั่นนะ มันดาวตลกสองคนนั่นเลยนะแม่ พูดธรรมะมันก็สนุกได้เนาะ บางทีขำจน โอ้นะ เอาพอประมาณ ธรรมะนี่แหละมันตลกที่สุดแล้วมันสนุกที่สุดแล้วนะ มันไม่ใช่อะไรหรอกสนุกเพราะว่า มันเห็นความโง่ตัวเอง เราก็โง่อยู่ได้เนาะ ไม่รู้จักแล้วไปโทษคนอื่นอย่างนั้นนะไปทำทุกข์เพิ่มอย่างนั้นนะ พอเรารู้มันก็ขำตัวเองไงโอ้ยรู้งี้ไม่ทำดีกว่า นะไปทำอะไรที่มันถูกดีกว่า นะ เอาละนะ นานๆเจอกันทีเนาะก็นะเล่าธรรมะให้ฟัง นะ ธรรมะอารมณ์ขันนะ มันอยู่กันไกลมากกันเนาะ ไม่ได้เจอกันนาน นะก็มาเจอกันบ้างนะ ก็เล่าธรรมะให้ฟัง ธรรมะร่าเริงเบิกบานตามภาษาเรา มันไม่เห็นจะต้องไปเอาเรื่องไร้สาระนั้นมา เล่าอย่างนั้นเลยเนาะ ถ้ารู้ธรรมะมันสนุกอะ รู้ธรรมะแท้ๆมันสนุก